สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 22 เมษายน ปี 2023 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 32 อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป 3-3 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่ 1 แข่ง 32 นัดมีอยู่ 75 คะแนน ก็ทำแต้มหนีห่างอันดับที่ 2 อย่างแมนซิตี้อยู่ที่ 5 คะแนน แต่ว่าอาร์เซนอลแข่งเยอะกว่าแมนซิตี้อยู่ที่ 2 นัด ส่วนเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้อยู่ที่ 20 แข่ง 32 นัดมีอยู่ 24 คะแนน ก็ตามหลังอันดับที่ 17 อย่างเอเวอร์ตันอยู่ที่ 3 คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 30 เอสปันยอลเสมอกับคาดิสไป 0-0 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้คาดิสอยู่ที่ 14 มีอยู่ 32 คะแนน ส่วนเอสปันยอลอยู่ที่ 18 ก็มีอยู่ 28 คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 31 เวโรนาเอาชนะโบเลนยาไป 2-1 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โบเลนยาอยู่ที่ 8 มีอยู่ 44 คะแนน ส่วนเวโรนาอยู่ที่ 18 ก็มีอยู่ 26 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 29 เอาบวกเสมอกับสตุตการ์ดไป 1-1 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เอาบวกอยู่ที่ 13 มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนสตุตการ์ดอยู่ที่ 16 ก็มีอยู่ 25 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 32 อองเช่แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 1-2 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ที่ 1 มีอยู่ 75 คะแนน ส่วนอองเช่อยู่ที่ 20 ก็มีอยู่ 14 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 30 โวเลนดัมเอาชนะคัมบูไป 2-0 ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โวเลนดัมอยู่ที่ 14 มีอยู่ 30 คะแนน ส่วนคัมบูอยู่ที่ 18 ก็มี 16 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 29 คาซาปีอาแพ้กับสปอร์ติ้งบลากาไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้สปอร์ติ้งบลากาอยู่ที่ 2 มีอยู่ 68 คะแนน และคาซาปีอาอยู่ที่ 9 ก็มี 39 คะแนน ผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 37 เออีบาเสมอกับซาราโกซาไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ เออีบาอยู่ที่ 1 มีอยู่ 66 คะแนน และซาราโกซาอยู่ที่ 10 ก็มีอยู่ 48 คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 29 ฮัมบูร์เอาชนะซังเปาลี 4-3 และดัมสตัดก็เอาชนะคันซาลูไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ดัมสตัดอยู่ที่ 1 มีอยู่ 61 คะแนน ฮัมบูร์อยู่ที่ 2 มีอยู่ 56 คะแนน ซังเปาลีอยู่ที่ 5 มีอยู่ 47 คะแนน และคันซาลูอยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 39 คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ